สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำลาบหมูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าลาบหมูวันนี้จะหน้าตาออกมาเป็นยังไงค่ะ อันนี้ต้มไข่ไว้ก่อนนะคะ ต้มไข่ค่ะ เตรียมเตรียมเครื่องไว้ก่อนนะคะ อันนี้ผักที่เราเตรียมไว้ มีหอมเปรย์ ต้นหอม มะนาว เอ่อ หอมแดงค่ะ พริกขั่ว พริกอะไรก็เตรียมไว้หมดแล้วค่ะ อันนี้ใส่ใบ ใบมะกรูดหั่นนิดนึงนะคะ จะได้หอม วันนี้จะมาเฮ็ดลาบจ้ะเด้อ เตรียมเครื่องไว้แล้ว เดี๋ยวสิไอ้มาเฮ็ดให้เบิ่งจ้า เตรียมเครื่องไว้แล้ว ต้มไข่ไว้แล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งกัน หมูเราใกล้สุกแล้วนะคะ รวนหมูก่อนนะคะ รวนหมูก่อน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ลาบหมู วันนี้เป็นพิเศษหน่อยนะคะ บางคนอาจจะไม่เคยได้ทานนะคะ วันนี้ถ้าเบิ่งไอ้ลาบหมูนะจ๊ะเด้อ มาเบิ่งลาบหมูนำกันเด้อ ลาบหมูพิเศษจ้า บางคนอาจจะไม่เคยกินจ้า เรามาปรุงกันเลยนะจ้า เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยนะจ้าเด้อ เตรียมไว้หมดแล้ว เตรียมเครื่องไว้หมดแล้ว นี่ ไข่ก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วจ้า หั่นไว้เรียบร้อย เดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้า มาจ้ามาลาบหมูมามาปรุงลาบ ใส่ข้าวคั่วจ้า แล้วแต่ผู้มักเด้อ ใส่น้อยใส่หลาย แล้วแต่เด้อ ไก่กะเอาเด้อจ้า ใส่ชูรส ใส่น้อยก็แซ่บ ไอ้น้อยใส่หลายก็แซ่บหลายเด้อจ้า ใส่เข้าไปโลดแนวมันสิแซ่บ น้ำปลาจ้า บีบมะนาวแล้วจ้า อันนี้มีหอมแดงจ้า หอมแดง หอมแดง ไอ้ใส่ผักชี นำ บ่ได้ซื้อไอ้ใบอันนั้นมาใส่ตามนี่ล่ะจ้า ต้นหอม ไอ้หอมเปรย์จ้า ใส่ใบมะกรูดซอยนำเด้อ สิหอมนำ หอมหอม หน้าตาดีบ่จ้า เป็นตาแซ่บบ่เนี่ย เป็นตาแซ่บบ่หน้าตาดีบ่ ลาบหมูไอ้แปลกๆเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเด้อจ้า มาเบิ่งมาชมเด้อจ้า เฮ็ดตามได้เลยจ้า เดี๋ยวจะขอซิมกันเด้อทีนี้ อืม ใส่น้ำปลาจักหน่อย ใส่บักนาว โอเคแล้วจ้า ปรุงได้ไอทีแล้ว พอแล้วปรุงได้ที่จ้า เนี่ย ไอ ไอไข่ที่เฮา เฮาต้มไว้อะจ้า เนี่ย เตรียมไปเลยไว้เลย ลาบหมูไข่ต้มจ้า เฮ็ดแปลกๆเนาะ เวลาไอ้ ไอ้เพื่อมีผู้ใดเข้ามาชมอยากเฮ็ดตามก็เฮ็ดได้เลยจ้า บ่ยากเฮ็ดง่ายๆอ่ะ เอาไอ้ต้มไข่ใส่น้ำมาจ้า ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ เข้ามาเบิ่งเลยเด้อ ลองไปเฮ็ดเบิ่ง เนี่ย ราดไปโลด เนี่ย ราดไป เนี่ย หน้าตาดีบ่ หน้าตาดีบ่จ้า หน้าตาดีบ่ ลาบหมูไข่ต้มจ้า ลาบหมูไข่ต้ม มื้อนี้มาเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ บ่ได้กินเด้อมื้อนี้เด้อ มาเฮ็ดให้เบิ่งจ้า มาเฮ็ดให้เบิ่ง บ่ได้กินมื้อนี้ มาเฮ็ดลาบหมูไข่ต้มให้เบิ่งจ้า เมนูแปลกๆเนาะ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อจ้า เฮ็ดตามเบิ่ง เมนูแปลกๆ เนี่ย ไข่ต้มจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า ผู้ใดนั่นก็มาเบิ่งได้เด้อจ้าเด้อ มาเบิ่งเอา